สวัสดีครับฟูวันนี้เราก็มาเจอกับช่องจิตอีทัศน์เจ็ดสามเก้าหนึ่งกันอีกแล้วนะครับถ้าใครที่ได้ดูคลิปเมื่อกี้ก็น่าจะรู้นะครับว่านี่จะเป็นคลิปที่สองของพรุ่งวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ก็คือวันวันวันอะไรวะ วันที่สิบสองนะครับ <laughs> วันนี้คลิปที่สองของเรานะครับ ผมก็คิดอยู่จะเล่นเกมอะไรดีว่า Roblox ดีไหมสรุปตัดสินใจได้ครับ เอา VALORANT เนี่ยครับมาเล่น VALORANT นะครับ ก็นี่นะครับ เออ อืม ผมก็เพิ่งเล่นได้ไม่นานนะครับน่าฝีมือกากไว้หน่อยก็ต้องขออภัยด้วย ผมแบบเล่นได้ไม่ค่อยชำชำนาญสักเท่าไหร่นะ ถ้าใครที่เล่นเป็นอย่างนั้นก็มาสอนผมได้นะ ผมไม่ถือ เพราะผมก็เล่นไม่ใช่เป็นนี่ เอามาเริ่มกันเลยดีกว่า น่าเสียงในคลิปมันเบาไปเบาไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมแบบพูดได้แค่นี้จริงอะ เสียงมันได้แค่นี้อะ <laughs> ไม่ได้พูดดังกว่านี้แม่งเจ็บคอตาย อืม นี่ก็เป็นคลิปที่สองของวันของวันพรุ่งนี้นะครับ
Match found.
โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า Let's go มาเลยเซอร์เซอร์ได้ เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน
I am both shield and sword.
ชื่ออะไรวะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มันมีชื่อบอกไหม ไม่มีบอกไหมไหนชื่อดิผมอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ <laughs> โอ้ค่อยพออ่านภาษาอังกฤษออกนี่อ้าย เออ น่าจะเล่นแค่ตาเดียวแล้วก็ไปเลยนะ เพราะเกมหนึ่งกว่าจะจบก็นานด้วยดิ หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งก็ต้องตัดคลิปอะ ตัดไอ้สั้นอะ น่าจะยังเล่นแบบหลายตา แต่ว่าเดี๋ยวนั้นก็นานอีกอะ ว่าเกมหนึ่งก็ยี่สิบก็เกือบสามสิบนาทีนะแต่ตึงๆก็เกินสามสิบนาทีอะ ไอ้เหี้ยเกมหนึ่งเนี่ย เล่นกันตายห่าพอดีอะ มึงไม่ต้องหลับแล้วแหละ ไว้ได้ตัดกูว่าตีหนึ่งกว่า ต้องมาตัดคลิปอะไรอีกนี่มันไม่ใช่ง่ายเลยนะ สองคลิปด้วยไง ลงพรุ่งนี้อ่ะเพื่อท่านผู้ชมครับ สู้ได้เพื่อท่านผู้ชม โอเคเริ่มละ ผมอาจจะพูดน้อยหน่อยนะ ก็ต้องแบบใช้สมาธิสักนิดนึง ยิ่งผมเล่นไม่ค่อยเก่งด้วย ถ้าใครแบบรู้ทริคหรือยังไงก็บอกผมได้นะครับ ผมก็เพิ่งเล่นเกมนี้ได้ไม่นานด้วยอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยรู้มากเลยว่าควรเล่นยังไงอ่ะ ผมก็พอเล่นเป็นอยู่นิดนึง อ๋อไม่จอมันค้างๆไอ้เหี้ยจอค้างชิบหายแล้วจอกูไปแล้วชิบหายแล้วจอกูค้างทำไงดีล่ะที่นี่อืมแล้วมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ววะมาถึงเราก็ได้อะไรได้โจมตีก่อนนะฝั่งนู้นป้องกันไฟอะไรก็เก็บที่ไว้กูก็ได้เอาแสงออกก็ได้ค่อยลบแสงแล้วก็เก็บออกแล้วก็เก็บเก็บอันนั้นไว้เออของกูบูมพามอะไรของกูเนี่ยเอ้ยมันจักนานเกินไปแล้วนะเว้ยไอ้หนุ่มเอ้ยไอ้หนุ่มนานเกินไปแล้วนะไอ้เหี้ยสรุปมันค้างเหรอค้างหรือเปล่าวะเหี้ยเหรอค้างจริงอะชิบหายละเหี้ยค้างค้างค้างเหี้ยเอ้ยไอ้หนุ่มกูว่าไม่ใช่ละอืมกูว่าไม่น่าใช่ละไอ้เหี้ยแม่งผิดปกตินะเนี่ยโอ้ยอีกนานไหมเนี่ยอ๋อเนี่ยพูดปุ๊บมา ปั๊บเลย
The cold air feels wonderful.
เออน่าจะจะค้างมากกว่าเออเนี่ยเกมมันไอ้นี้ไปแล้วนี่วะอ้าวชิบหายละมันมันทิ้งยังไงอะอืมชิบหายแล้วไอ้เหี้ยกูทิ้งไม่เป็นวอซ่านกูก็ด้วยกูทิ้งบ่เป็นกูไม่อยากใช้อ้าอืมเก็บชบชบชบใช้กูต้องวางเหรอปืนนี่ไอ้วอซ่านนี่แหละครับสเต็ปชั่วชั่วชั่วไอ้เหี้ยแม่งสับอย่างรัวสรุปแม่งพอเล่นจริงไอ้เหี้ยตายห่าก่อนเพื่อนสรุปกูต้องเป็นคนวางระเบิดใช่ปะไอ้กูต้องวางระเบิดเนี่ย
Suppressor. Two suppressed. Flashbang.
ไอ้เอ้าเหยียดแม่เอ้าไอ้เหี้ยมายังไงเนี่ย
Spike down A.
เหี้ย เอ้าสรุปกูตายแล้วเอ้าเหี้ยตายแบบงงอืม
Last player standing.
เอ้าเพื่อนกูเหลือคนเดียวแล้วชิบหายแล้ว อืม โอ้ย อืมเรียบร้อยอ่า เพื่อน อืม ชิบหายแล้ว เอาใหม่ เอา ใหม่
Stand tall.
ขอแก้มือครับเมื่อกี้
We are Valorant.
เมื่อกี้ขอ ไม่นับนะครับ
We are fighters.
ขอแก้มือ ขอแก้มือ รอบนี้แหละ เอาจริงแล้ว เอาจริงแล้ว ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาแล้ว กูไม่อยากรับภาระอันใหญ่หลวงอะเฮ้ย จะปังหาจำมัวอะไรเนี่ย
Our spike is down.
เอาอีกแล้ว
Spike down B.
I have the spike. Reloading. Enemy spotted.
โอ้ยเหี้ยปืน ไม่ค่อยชอบเลยปืนเนี่ย เหี้ยแม่งดีดเกิน แต่มันก็ดีดอยู่แล้วเนาะ
Reloading. I'm out of here.
ดีดเหมือนคนเล่นอะ หยอกหยอก แต่ก็จริงนะ ดีดเหมือนคนเล่นเลย อยู่ไหนวะ ออกมาดิ อย่าแอบดิอ่ะ
Go, go, go!
เนี่ย ไม่เล็งไม่ ไอ้นี่เลยอะ โอ้
Thirty seconds left.
เล่นไม่เป็น
Last player standing.
นี่แหละครับสภาพคนเล่นวาเล่นไม่เป็นแล้วมาเล่น
Bragging rights if you get first pick.
ไม่ใช่เล่น มัน มันก็เล่นไม่เล่น เล่นไม่เป็นก็ไม่เชิงนะ เล่นไม่ได้มากกว่า คือแบบ ยิงแทบไม่โดนอ่ะเมื่อกี้ กูเห็นบางคนแม่งยิงโคตรแม่นไหนแย่ยิงแบบเม็ดเดียวตายแย่ยิงหัวคมๆเขาทำไงวะ ทำไม่เป็น สงสัยต้องไปฝึกอีกเยอะเลยมั้ง ต้องฝึกไปเรื่อยๆแหละมั้ง
Reloading.
เดี๋ยวก็เล่นเป็นเองอ่ะ มันไม่มีหรอกแย่แม่งเล่นแบบ
Forward.
แม่งชั่วโมงเดียวแล้วแม่งเก่งระดับแบบ ระดับประเทศอ่ะ ไม่มีหรอก นี่คือการปลอบใจตัวเองที่ปลอบโยนที่สุดแล้ว
Knife deployed.
ไอ้เหี้ย
Target sighted B.
Reloading. Barrier created. Enemy spotted.
โอ้ย มันจะยิงไปตำกวยละไอ้ไอ้ คือคลิปนี้ไม่ได้มาโชว์โหดให้ทุกคนดูนะ มาโชว์กาก ไม่มาโชว์กากให้ทุกคนดู <laughs> เออไม่น่าเลย
One enemy remaining.
ไม่น่าเลยจริงๆ <laughs> คิดถูกคิดผิดเนี่ยเหี้ยเอาเกมVALORANTมาเล่นเนี่ย ยังฆ่าไม่ได้สักคิวเลยเอ้ยอนาถชิบหาย เพื่อนยิงมันยิงมัน
Last player standing.
อย่าอย่าอย่า มึงคนเดียวนะนะเพื่อน มึงจะออกไปตายโง่ๆไม่ได้นะเพื่อน มึงอยู่แบบนี้แลกกันกันเออฟ้าวฟ้าวเหรอเพื่อนไป นี่เมื่อกี้เหมือนได้ยินมันแก้ระเบิด งอกไปทำอะไร แล้วมึงตายแล้วกูด่ามึงแน่อืมยัด โอ้ยไอ้ขี้เกียจ เฮ้ยขอไปคำหยาบด้วยครับ แม่ง งบเปล่าไอ้ เฮ้ย เหี้ยเดี๋ยวกูก็ไปด่าเขาไม่ได้นะยังแม่กูตายก่อนเพื่อนเลย
Not that I need to, of course.
เหี้ยไปด่าเขาแต่กูตายก่อนเพื่อน <laughs> โอ้ตายเห็นไหม เออขอเล่นปืนลูกซองหน่อยกัน แม่ง นั่นมันไม่ใช่สันติก็ต้องเอา ลูกตะกั่วไปแจกแล้วไอ้แม่ง
Reloading.
เอาลูกกระกั่วเอาลูก เอาลูกตะกั่วกูไปแดกซะไอ้เหี้ย ดูท่าอยากตายไม่สงบนะมึงอ่ะ
Enemy B.
Knife deployed. One suppressed.
โอ้ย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  โอ้ยแฟดอีกแล้วแฟดอีกแล้วกูเกลียดแฟดกูเกลียดแฟด
Reloading.
ไอ้แม่เย็ด
Spike down B.
เกือบได้ไปยมมาบ้านแล้ว
One enemy remaining.
นี่ฆ่ากูนะใช่ไหม เวลาเอาคืนเป็นไงล่ะไอ้เหี้ย ขอไปคำหยาบด้วยเมื่อกี้หัวร้อนไปหน่อย อย่ามานะ ว้า
Last player standing.
กูพูดอยู่ขาดคำ อย่ามาไอ้เหี้ย
Spike down B.
เพื่อนเพื่อนระวังนะเพื่อน ไม่เป็นระดับสองของทีมอะครับ
Thirty seconds left.
อยู่ข้างบนเมื่อกี้เห็นอยู่เพื่อน อย่าตายนะเพื่อน
My ult's not ready.
เยี่ยมตัวเพื่อนกูมันตัวที่แล้วเกมเมื่อกี้เลยนี่หว่า อย่าโชว์โง่นะเพื่อน เพื่อน
Ten seconds left.
อีกแปดวิเจ็ดวิเพื่อน อือโอ้เพื่อน แพ้แล้วส่งนี้ อืมเป็นไงล่ะ ไอ้เหี้ยโอ้โห มายิงได้ตอนนี้ โอ
Fight till the end,
้
no matter what.
กูล่ะเหนื่อยกับเพื่อนจริงๆกูไม่เล่นแล้วแม่งปืนลุงปืนดวลเลยกูเล่นลูกซองแม่งแต่กูเจอนะกูอัดหน้าปั๊มแม่ง แค้นจัดไอ้เหี้ย อันนี้ก็ลูกซองเปล่าโอ้ลูกซองเอาลูกซองดีกว่า โอ้ยจะมาดูกัน แล้วขอไปกับคำหยาบด้วยนะครับ ถ้าคำหยาบมากไปก็ขออภัยด้วยอะไรทำอะไร ขอแล้วเปิดเหรอ
Take this!
Spike retrieved.
Enemy B.
Target sighted.
Barrier created.
No one walks away. Flash. Reloading.
เอ้ยตายซะเจอลูกซองก็เป็นไงล่ะ
E S
เอออย่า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 กู ตายโง่นี่
Enemy B.
Fragment.
เฮ้ย เกือบไปแล้ว เกือบ ยิงมันเออสวยเพื่อน ไปนั้นเลยเพื่อน นี่เกือบยิงฆ่ามันได้เร็ว เมื่อกี้เอ
One enemy remaining.
อใส่กูตายคนเดียว
Team Ace.
We crushed them.
ไอ้ กูน่าใจเลยเห็นไหมกูตายอยู่คนเดียว
Finally, this is how I like to win.
ไอ้เหี้ยกูตายอยู่คนเดียว โอ้ยตายเลย ตายอยู่คนเดียวในทีมโอ้ย ไอ้ช่างแม่งฆ่าได้ตัวหนึ่งก็ดีแล้ว ไม่ไงล่ะเจอลูกซองธรรมะกูเป็นไงล่ะ แม่งนัดเดียวจอดเลย แต่นั่นมึงอยู่ไกลก็นั่นแหละ
Come into the unknown.
ซี่เหม่งเก่งอะแต่เมื่อกี้แม่งเกือบเร็ว พลาดไปนิดนึง
Suppressing.
You want to play? Let's play.
โอ้ย ไม่น่าเลยเหี้ยไม่น่าเอาลูกซองขึ้นมาเลยเหี้ย พลาดนี้พลาดนี้เมื่อกี้ โง่เองเมื่อกี้ อะไร เพื่อน เพื่อนใจเย็นเพื่อน เพื่อนตั้งสติเพื่อน เพื่อนอ๋อมันดูว่าเพื่อนมันมีคนดักมานะ โอ้ย ระวังนะเพื่อนเพื่อนระวังระวัง โอ้ยนั่นไงอืม
Our spike carrier is dead.
Spike down A. Last player standing.
หนึ่งลุมสี่วะหรือว่าจะเป็นหนึ่งลุมหนึ่งวะ ไอ้ลุมหนึ่งหนึ่งเลยพูดอะไรของกูเนี่ย เฮีย เฮียมั่วแล้วกูเมามาไม่ว่ากู
Fair winds, tight corners. Time to show off, Jett.
เอาลูกซองเนี่ยกูชอบอยู่แล้ว แม่งกูลูกซองอัดหน้าแม่งเฮียตัวไหนเข้ามา กูลูกซองอัดปากแม่งเลย เฮ้ยเพื่อนมึงทำอะไรอ่ะเออ อืมหืมอืมหืมอืมเฮ้ยแต่กูเป็นสายฮิวนี่หว่ากูจะตายก่อนเพื่อนไม่ได้
I have your back.
เออกูเป็นสายฮิวแล้วใส่กูตายก่อนเพื่อนวะเนี่ย ฮิวกูก็ไม่ใช้เลยนะ
Enemy B. Reloading.
Shutting them down.
Wall raised.
One suppressed. Flashbang.
Coming through! Our spike carrier is killed.
Spike down B.
โอ้ยใส่กระตุกวะเอ้ยกระตุกใหญ่กระตุกใหญ่กระตุกก่อน
I'm out of here.
อ้า no โอ้ย
Got one.
โดนเนี่ยอะไรวะ
Enemy spotted B.
Go, go, go.
I got spike. Our spike is down.
ไอ้
Spike down B.
อ้ากดไม่ทัน โอ้ยอย่ากดไม่ทัน ขึ้นไปเลยเพื่อนกูมันมีสองตัวนี่หว่า ชิบหาย
Last player standing.
เพื่อน เพื่อนตั้งสติเพื่อน
Thirty seconds left.
มันอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัวกับรู้ไหมอาจจะย้ายเร็วหรือเปล่า อ้ายอย่า โอ้ยเกมนี้ไม่ได้จริงหรอแพ้แน่นอนทรงนี้ โอ้ยเหี้ยมาเยอะเยอะด้วย
I'm amped. Let's go. I got things to do.
ทำแบบนี้ใช่ไหมได้ได้ มึงเจอลูกซองธรรมะกูแน่แต่เมื่อกี้กูตายก่อนเพื่อนเลยนะ <laughs> ฮิวก็ไม่ได้ใช้ เหี้ยฮิวเหี้ยอะไรแม่งกูปกหน้า ปืนที่ใช้ก็น่อยัดแหม่ม ปืนนั้นมันอยู่ไกลนี่คือกูซวยอ่ะมันต้องแบบ มันไม่เหมาะกับตัวนี้นะผมว่าปืนลูกซองเนี่ย มันต้องแบบเอาตัวที่แบบว่าแบบเข้าไปยากจะชิดได้อ่ะแบบเข้าได้ง่ายอ่ะ โอ้ยเอ้า มึงเล่นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
Who's next? Target sighted B. Grenade out.
Wall raised.
Reloading.
Blocking sight. Blocking sight.
Flash.
Target sighted B.
I am pissed!
Last player standing.
อัลลอฮ์ไม่ทันว้ายไอ้
I got your back.
เหี้ยเสียดาย
Just, you know, from the front.
เฮ้ยในคลิปนี้ผมเล่นดูโง่ๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไอ้เหี้ยคือวันนี้ไม่เอามีดไปฟาดคอไม่มาดักทางนี้ดีกว่าไหมไม่ดีกว่าเออเผื่อตามมาสักคนเออเพื่อกูเจอคน
As one. Take this!
โอ้ยไม่ทันเว้ย
Walks away.
แม่งเล่นเล่นโง่มาหลายตาแล้วนะกูเนี่ยไอ้เหี้ย
Spike planted.
Requesting manual reset.
เออเออไหลตอนมันเอออย่าตายนะเพื่อน
Running low.
เพื่อนกูแบบไม่ไหวแล้วเปิดอันตีแล้วอันนี้มันเป็นอันอ๋อไม่ใช่อันตีนี่หว่า แต่ว่าวิ่งเร็วมากเลยนะหรือเปล่าอ๋ออัน
Almost out.
ตีมันนี่หว่าก็นึกว่าไม่ใช่อันตี
Gotta go. I'm out of here.
One enemy remaining.
Back off.
สวย
Activating kill mode. That's a joke. Kill mode is default.
เออตามมาสักสองคนสองหรือสามก็อย่างดีเพราะพวกนี้
We go!
ดักดักเอาไว้ก่อนเพื่อแบบคนมันมา
Take this!
อ๋อฮะ
Our spike carrier is killed.
ฮะ
Spike down B.
Flash.
What the fuck เมื่อกี้กูโดนอะไร ใส่เปื่อนไม่ยิงรัวๆครับมันเป็นลูกซอง มึงไม่ต้องยิงทีละนัดก็ได้มึงยิงแบบปั๊บปั๊บปั๊บไปเลยนี่มึงไม่ต้องเสียดายกระสุนหรอกเพื่อน
Last player standing.
ยิงไปแล้วนะไม่ตายมึงหยุดยิงสองสามนัดมึงตายโอ้ยแพ้แน่นอนโรงนี้แพ้แน่นอน
Team Ace.
Level heads until we're home, yes?
เอ้ ย
Good.
ตายตายอืมอนาถแท้นออืมไม่รู้ทุกคนจะเบื่อไหมเนาะดูแบบนี้ไม่เอาแบบโอ้อันนั้นกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
Who's next?
ไอ้สมควรรุ่นรีโหลดเลยตรงนี้โอ้ไม่น่าเลยกูอืมเรียบร้อยเอ้าไม่ตาย
Spike down mid.
อ้อ
Last player standing.
กูควายลวดที่มันควายวะแม่งควายทั้งทีมอยู่ส่งเดียวกูเออ
Last round in the half.
อืม
We're moving out.
ต้องขอไปกับคำหยาบด้วยนะครับเหี้ยกูพูดไปกี่รอบแล้วเนี่ย
Reloading.
แล้วกูก็เล่นแต่ปืนนี่นอ
Reloading.
ชัดเจนเลยเมื่อกี้ว่าเมื่อกี้มันมีมันมีคนซุ่มอยู่อะโคตรเหี้ยเลยไม่งแล้วว่าใส่กูโดนตอนนั้นกูตาย
Shutting them down.
อืม ตายวะเออช่วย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 ยิงยิงมันก็ไปเอ้ยเอาไม่ตายเหลือตายเหลือด้วย
Ooh, our spike carrier is killed.
Last player standing. Spike down mid.
เฮ้ยสองคนชิบหายละเพื่อนกูอีโหลดไหมเนี่ยเพื่อน no นะเพื่อนชิบหายเลยอืมชิบหาย เดี๋ยวพูดตามสิ
Switching sides.
เอ้ย เอ้าสลับทีมแล้วเหรอ
Please stay alive. I hate making new friends.
อืม สลับฟังละ โอ้ยอีกสามเกมก็แพ้แล้วเนี่ยถ้าเราแพ้อีกสามรอบคือเราแพ้เลย อืม นั่นดูช่วงนี้ทุกคนน่าจะน่าเบื่ออยู่แล้ว ไม่รู้ทุกคนจะเบื่อไหมเดี๋ยวผมตัดไปช่วงแบบพีคเลยดีกว่า แบบช่วงพีคๆเลยดีกว่าแบบของเต็มฟูลแล้ว ก็ดูทรงแม่งตอนนี้แม่ง ถ้าพูดต่อไปนี่ไม่น่ารอดอ่ะ เดี๋ยวตัดไปช่วงพีคๆเลยนะครับ เอ้ย ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ว่าอีเล่นแบบให้ดูช่วงพีคหน่อยนะ แต่ว่าก็นี่แหละครับ ตามคาด แต่เอ้ยเหี้ยสกอร์สิบสองต่อสิบสามไอ้เหี้ยโคตรอนาถเลยอ่ะ เล่นต่อไหม ไม่ครับ ค่อยเล่นพรุ่งนี้ เดี๋ยวต้องไปตัดคลิปอีกอ๋อละ เอ้ย ตายเลยไอ้เหี้ย แล้วคลิปนี้แม่งกูเล่นโคตรโง่อ่ะ เออ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ทุกคนแบบ เออ มาโชว์กากให้ทุกคนดูเนาะ เออ งั้นขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวสัญญาเลย part หน้าจะทำให้ดีกว่านี้แน่นอน ไม่เอาแบบนี้แน่นอนแบบไม่เอาแบบให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับ อันนี้ก็ต้องขอลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ